รักหนุ่มใหญ่ทำยังไงดี สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความโรแมนติกมาฝากสาวๆกันนะฮะ โดยเฉพาะสาวๆที่กำลังมีรักต่างวัยที่กำลังชอบผู้ชายรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ในที่นี้ขอยกเลเวลไปตั้งแต่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ มีผู้หญิงหลายคนเลยที่ชอบอยู่กับ daddy นะฮะ ชอบอยู่กับโอป้าอยู่แล้วอบอุ่นอยู่แล้วรู้สึกว่าได้รับการปกป้องเหมือนอยู่กับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้สาวๆที่กำลังมีรักต่างวัยและสนใจคนสูงอายุเนี่ยเข้าใจธรรมชาติของผู้ชายวัยกลางคนนะฮะ หรือหนุ่มใหญ่ที่เราเรียกกันแบบสุภาพนะฮะ ผู้ชายที่พออายุเยอะปุ๊บห้าสิบปุ๊บ หกสิบปุ๊บ ส่วนใหญ่ชีวิตเขาจะอยู่ในวัยที่เป็นผู้นำละ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือบางคนอาจจะใกล้จะเกษียณ หรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นเจ้าคนนายคนที่ต้องดูแลลูกน้องมีบริวารนะครับ ดังนั้นผู้ชายในวัยนี้หลายๆคนเลยจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีอีโก้สูงนะครับ หลายคนแสดงออกในลักษณะของความเอาแต่ใจตัวเอง ชอบสั่งการ ชอบชี้นำนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าผู้ชายวัยผมหรือแก่กว่าผมขึ้นไปเนี่ย แล้วเราอยากมีแฟนเด็กเนี่ย เราอยากได้ความสดใสมาเติมเต็มชีวิตนะครับ เราไม่ต้องการเพิ่มความเครียด ดังนั้นถ้าคุณชอบผู้ชายวัยเนี้ย <laughs> วัยผมเนี่ยนะฮะ หรือโตกว่าผมไปเนี่ยนะครับ คุณอย่าพยายามทำตัวเป็นผู้หญิงที่งี่เง่า แสนงอน เอาแต่ใจตัวเอง ให้เขามาเอาใจ ให้เขามาโอ๋ ให้เขามาอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะผู้ชายถ้าฐานะดีแล้ววัยสูงเขาจะไม่ค่อยมีเวลามาอ้อนมาเอาใจคุณหรอกนะฮะ ถ้าเขายังไม่ได้คุณเขาอาจจะอ้อนจะเอาใจคุณ แต่ว่าพอเขาได้คุณไปแล้วเนี่ย บางทีคุณงี่เง่าคุณงอนเขามากๆ คุณบ่นมากๆ คุณสะบัดหัวสะบัดหางมากๆเนี่ย บางทีเขาอาจจะเบื่อคุณได้ง่าย หรือเบื่อคุณได้เร็ว หรือไม่อยากจะคบกับคุณต่อไป ดังนั้นต้องทำความเข้าใจลักษณะความชอบของผู้ชายของคุณด้วยนะฮะ ถ้าเขาเป็นคนอีโก้สูงเหมือนที่ผมบอกเขาทำงานเหนื่อยนะฮะ เวลาเข้าหาเขาคุณก็ต้องเข้าไปเหมือนเป็นน้ำเย็น เหมือนไปเป็นโลกสดใสสีชมพูให้เขานะฮะ คนถ้าอายุวัยนี้หรือแก่กว่านี้จะชอบคำชม ถ้ามีแฟนมีเมียหรือมีผู้หญิงที่เด็กกว่าเนี่ยชอบให้มาเอาเอาอกเอาใจนะฮะ มาบีบมานวดมาถามว่าพี่เหนื่อยไหม เป็นยังไงบ้าง พี่เก่งจังเลย พี่เท่จังเลย พี่ยังหนุ่มอยู่เลย พี่แข็งแรงอะไรเงี้ยนะฮะ ชมในในด้านที่เป็น positive มากกว่าตินะครับ อย่าไปแซวเขา โอ๊ย อายุปูนนี้แล้วจะไหวเลย จะมีแรงไหมเนี่ย จะอะไรอย่างเงี้ย มันจะยิ่งไปทำให้เขารู้สึกแย่ แล้วเขาจะไม่ค่อยอยากคุยกับคุณ แต่ถ้าคุณเข้าหาเขาด้วยคำชม ด้วยคำอวยเขาว่า เฮ้ยพี่โหยแต่งตัววันนี้เท่ นึกว่าหนุ่ม ยี่สิบแปด นึกว่าหนุ่ม สามสิบ อะไรเงี้ยนะฮะ ชมมากๆ แล้วก็ชมด้วยความจริงใจนะ ไม่ใช่ชมแบบสตรอเบอรี่นะ ชมเอาใจนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเวลานะครับ ผู้ชายพออายุเยอะเพื่อนน้อยลง หน้าที่การงานมากขึ้น ความรับผิดชอบมากขึ้น รายได้มากขึ้น แต่สิ่งที่น้อยลงไปคือเพื่อน ดังนั้นหลายๆคนจะเหงา จะเป็นคนขี้เหงาเหงาง่ายต้องการความสนใจเรียกร้องความสนใจนะฮะสิ่งที่คุณจะมีให้แฟนสูงวัยและอยากให้เขารักเขาหลงคุณเนี่ยคือคุณต้องให้เวลาเขาเต็มที่ให้เขาสำคัญให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นคนสำคัญสำหรับคุณชีวิตคุณต้องมีเขาชีวิตคุณต้องการเขาแสดงออกในรูปแบบนั้นนะครับด้วยการใส่ใจเสมอนะฮะดูแลใส่ใจดูแลชีวิตประจำวันเขากินข้าวหรือยังเขาชอบกินอะไรไม่ชอบอะไรเหนื่อยเวลาเหนื่อยจากทำงานเขาชอบดื่มอะไรหรือเขาชอบให้คุณบีบนวดตรงไหนคุณต้องมีตรงจุดนี้แล้วจำให้ได้และจำในสิ่งเหล่านี้เพื่อไปเอาใจเขานะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเตือนสาวๆคือเรื่องเพศสัมพันธ์หรือเรื่องเซ็กส์นะฮะผู้ชายพออายุเยอะมากๆเนี่ยคุณต้องช่วยเขาในการดูแลสุขภาพด้วยนะครับอย่าให้เขานอนดึกอย่าให้เครียดเกินไปถ้าเครียดต้องชวนกันไปเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้างแล้วก็อาหารที่รับประทานอย่ากินของทอดของมันเยอะดูคอเลสเตอรอลแคลอรี่ให้ดีๆเพราะว่าถ้าคอเลสเตอรอลสูงมีน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเบาหวานขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือน้องเคจะไม่ทำงานนะฮะน้องเคจะไม่แข็งหรือบางคนพักผ่อนน้อยนอนดึกก็จะเกิดปัญหาแข็งๆอ่อนๆนะฮะสิ่งเหล่านี้คือเราไปเป็นแฟนเขาเราเด็กกว่าเขาเราต้องคอยดูแลเขาในเรื่องสุขภาพอาหารการกินเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องบนเตียงนะฮะใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศหรือเกี่ยวกับเรื่องการเอาใจแฟนแก่เนี่ยไลน์มาสอบถามผมมาปรึกษาผมได้ที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค นะครับหรือใครอยากจะเรียนคอร์สออนไลน์ที่มุ่งเน้นในเรื่องการเอาใจดูแลเอาชนะผู้ชายทำให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงโดยตรงเนี่ยนะครับผมมีคอร์สสอนในเรื่องนี้ชื่อว่าคอร์ส On Advance นะครับดูจบแล้วทักไลน์มาสอบถามผมได้เลยนะครับรับรองว่าใครเรียนคอร์ส On Advance เนี่ยคุณจะเข้าใจผู้ชายหลากหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายแก่กว่าผู้ชายเด็กกว่าผู้ชายเพย์บอยผู้ชายเจ้าชู้ผู้ชายเรียบร้อยผู้ชายโลกส่วนตัวสูงผู้ชายอีโก้สูงผมมีสอนไว้หมดเลยวิธีการที่ผู้หญิงจะรับมือกับผู้ชายในรูปแบบต่างๆและเอาชนะใจเขาทำให้เขามารักเรามาหลงเรานะครับสนใจอย่าลืมทักมาแล้วบอกผมนะครับว่าอยากเรียน On Advance นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วเจอกันครับ